สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสร่อสุดในสามโลก ทูตนอกแถวซัดประยุทธ์ คิดเองหรือเปล่า สวนกระแสโลก ปมรัฐประหารพม่า เพจทูตนอกแถว The Alternative Ambassador ของนายรัศม์ ชาลีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูตไทย โพสต์ข้อความแสดงความเห็น กรณีจุดยืนการต่างประเทศ ต่อสถานการณ์การรัฐประหารในเมียนมา โดยระบุว่า เสร่อสุดในสามโลก หลายคนคงเห็นข่าวที่สหรัฐได้ประณามการทำรัฐประหารในพม่า และออกมาตรการคว่ำบาตรพม่าต่างๆตามมา รวมทั้งข่าวคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้มีมติแสดงความกังวลอย่างยิ่ง โดยได้เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนางอองซานซูจีในทันที รวมทั้งความจำเป็นในการยึดมั่นในสถาบัน และกระบวนการทางประชาธิปไตย การเคารพสิทธิมนุษยชน เสรีภาพพื้นฐาน รวมทั้งหลักนิติธรรมในพม่า และข่าวที่ผู้นำแถวนี้ออกมาแถลงว่าได้ตอบหนังสือของผู้ทำรัฐประหารในพม่า ที่เขียนมาขอรับการสนับสนุนข้ออ้างในการกระทำดังกล่าวว่าตนเองสนับสนุนตามคำขอ การที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งรวมไว้ด้วยประเทศมหาอำนาจทั้งหมด สามารถตกลงเห็นพ้องกันได้ ในการออกแถลงการดังกล่าวนั้น พูดง่ายๆ มันก็คือความเห็นของโลกส่วนใหญ่ และมันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่จีนเองที่ตอนแรกมีท่าทีออกไปในทางปกป้องการทำรัฐประหารในพม่า แต่หลังจากดูลมแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มหันมาเปลี่ยนใจเช่นกัน นึกไม่ออกว่ามีผู้นำที่ไหนใครในโลก ออกมาประกาศสนับสนุนพม่าสุดตัวเช่นนี้อีก ที่แสดงท่าทีออกไปนี้ ไม่ทราบว่าได้ปรึกษาหารือใคร หรือหน่วยงานใดก่อนหรือไม่ หรือคิดเองแต่จะอย่างไร นี่คือการแสดงออกถึงความไม่เข้าใจในบริบทความเป็นไปของโลก การขาดวิสัยทัศน์โดยสิ้นเชิง หรือพูดให้ชัดคือ นี่คือความไม่รู้ การหลุดโลก ความเชิม ความเบาปัญญา ความเสร่ออย่างยิ่ง มันสะท้อนถึงความไม่เข้าใจว่าโลกคิดอย่างไร ประชาธิปไตยคืออะไร และตีแผ่เนื้อแท้ความเป็นเผด็จการ และความเสร่อของตนเองนั่นเองเสร่อสุดในสามโลกแล้วครับ มีคนอยากให้เขียนถึงเรื่องท่าทีของสหรัฐอเมริกา ในกรณีพม่าเปรียบเทียบกับไทย แต่คิดว่าผมได้พูดไปบ้างแล้ว ในการให้สัมภาษณ์กับประชาไทยที่เคยเอามาแชร์ และอาจารย์ปวินก็ได้เขียนถึงเรื่องนี้แล้วเช่นกัน และขอสารภาพว่าเรื่องนี้ผมควรจะเขียนตั้งแต่เมื่อวาน แต่หลังจากไปให้กำลังใจน้องๆ ก็พอดีป่วยด้วยโรคแฮงตามมาอะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ